ค่ะขณะนี้องค์ครูบาอาจารย์เข้าสู่ศาลาปฏิบัติธรรมแล้วนะคะ ท่านที่ยังอยู่ภายด้านนอกศาลาค่ะขอเรียนเชิญเข้าสู่ศาลาปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะรับฟังพระธรรมเทศนาแล้วก็ปฏิบัติธรรมกันในภาคบ่ายค่ะ
ยืนดีกว่าลงไปแล้วขึ้นไม่ไหว
เชิญเลยครับ เอาเลยไม่เป็นไรก็นั่งไว้
ก็ยืนตรงนี้ได้
นั่งไม่ได้
อันนี้ยืนตรงนี้
ต้องนั่งยืน
ยืนเลยไม่ต้องนั่ง แต่ระวังโดนกล้องนะ
กล้องเขาตั้งไว้ดีแล้ว
ยืน
เนาะอีกไกล
ต้องนั่งอ่ะ
สวัสดีจ้า เพื่อนลูกสาว อ๋อ
วันนั่งก็ใจ เทวดาก็มา สี่โมงนั่งอีกคนทำไว้คนคนละ 4 โมง 6 7
เรื่องเล็ก
ดังแล้วใจ
หนูมานั่งตรงนี้ไหม
ฉันลุกได้ไม่เป็นไร
หนูต่อก็ลงไปแล้วมันขึ้นนี่หรอ
โอ้ยนานจัง นั่งไม่ไหวเลย เอาตรงนี้ก็ได้เอาตรงกลาง คุณนักไขไม่ได้ต้องมาติดที่ตรงนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรได้ไง
เลื่อนได้ตัดได้
เป็นนะครับผมถวายแล้ว
ฮะ จ้ะ ไม่เลื่อนแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับแป๊บเดียว ถวายก็แป๊บเดียว
ค่ะขอเรียนเชิญท่านญาติธรรมทุกท่านกราบถวายความนอบน้อมแด่องค์ครูบาอาจารย์องค์หลวงปู่พุทธอิสระพร้อมกันค่ะกราบ กราบ กราบ ขอเรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชา
มีใครไปเปิดน้ำบนหลังคา
พระรัตนตรัยด้วยบทอรหังสัมมาพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ กราบ สา
ภะ คะ วะ ตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ
กราบ
เหตุการณ์อะไรวะมองไม่เห็น
สุ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
กราบ ขอเรียนเชิญทุกท่านอาราธนาศีลห้าพร้อมกันค่ะ มะ
มายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ต่อไปตั้งใจรับไตรสรณคมและศีลไปว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิธิตัง
อามาภันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิศีลทั้งห้าท่านทั้งหลายได้รับแล้ว สิเรนะสุขติยันติศีลทำให้สู่แดนสุคติ สิเรนะโภคสัมปทาศีลทำให้เกิดโภคทรัพย์ สิเรนะนิพุติยันติศีลทำให้สู่พระนิพพาน ตัสมาสีรังวิโสทะเยท่านทั้งหลายจงตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์ตราบสามหน
กรา
ใครปิดไฟซะทีนี้
รา
สปอตไลท์แสงมันไม่พอละ
รา
ปิดสปอตไลท์ มันร้อนไม่พอ รายการนั่นแหละบูชาวิสัชนาเขียนตัวเล็กไปเปล่าหรือตาดูเริ่มหย่อนลง ไปปิดสปอตไลท์ปิดไฟปิดนีออนดิ
ครับ
พร้อม กล้องพร้อม แสงพร้อม คนพร้อม
กราบนมัสการท่านหลวงปู่พุทธอิสระเอาท่านก่อน
เจริญ ฉันก่อน ใช่
เอาท่านก่อนก็ได้แต่ท่านมาทีหลังผมนะวันนี้
เจริญธรรมเจริญสุขท่านสาธุชนพุทธบริษัทผู้รับชมรายการปุจฉาวิสัชนา คุณมนัสตั้งสุขผู้ดำเนินรายการญาติโยมพุทธบริษัท ที่ประชุมกันณสถานที่ศาลาวัดอ้อน้อยธรรมอิสระเป็นกิจกรรมแสดงธรรมประจำเดือนในสัปดาห์ที่2ของเดือน ทีนี้คุณละ
ยังกราบนมัสการท่านหลวงปู่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กราบคารวะในศีลของคุณแม่ชีทั้งหลายนะครับซึ่งผมสำรวจดูตั้งแต่ช่วงเที่ยงมีจำนวนพอสมควรนะครับที่ได้มารวมกันอยู่ในศาลา ปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับแล้วก็กราบสวัสดีนะครับท่านญาติธรรมแล้วก็ท่านกัลยาณมิตรทั้งหลายที่ได้ใช้โอกาสนะครับในวันหยุดของครอบครัวคือวันอาทิตย์นะครับเข้ามาวัดเพื่อจะพักร้อนนะครับแต่ไม่ได้มาพักผ่อนก็ถือว่าเรามาปฏิบัติธรรม หนีจากสภาพอากาศที่มันร้อนกรมอุตุบอกนะครับว่าจะกลับมาร้อนอีกครั้งหนึ่งฝนจะหายไปสักระยะและสัปดาห์หน้าฝนจะมาใหม่ หลายท่านกำลังเกิดอาการทางอารมณ์ทางความรู้สึกครับท่านหลวงปู่ครับ เกิดอาการเบื่อเกิดอาการเอียนเกิดอาการเซ็ง กับปัญหาที่อยู่รอบนอกวัดไม่ใช่ในวัด โดยเฉพาะวัดอ้อน้อย
ใช่
ปัญหาข้าวของแพงตอนนี้มันแทงใจเหลือเกิน ได้ข่าวมาว่าท่านหลวงปู่เปิดวัดทุกวันเสาร์แรกของเดือนขายของถูกทุกวัน
ก่อนอื่นต้องบอกเรื่องสุขภาพคุณก่อน
ครับ
เจอกันเที่ยวนี้สีหน้าแจ่มใสมากเลยนะ
อ๋อขอบคุณครับ
จริงๆดู
เจอยาดี
ผิดหูผิดตาไปเลย
เจอยาดี
ยาอะไรยาใจอ่ะ
อ๋อ ครับคราวก่อน ไปสนทนาธรรมกับท่านหลวงปู่ที่กาญจนบุรีหลายท่านคงได้ดูรายการวิถีธรรมวิถีไทยแล้วนะฮะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นแหละฮะคือตัวผมขอเหี่ยวแห้งแต่ว่าด้วยสัจจะแล้วก็สัญญาที่รับปากไว้กับทีมงานแล้วก็ท่านหลวงปู่ว่ายังไงก็ไปคุณแม่บอกไกลมากนะคุณแม่ก็ไปด้วย หลวงปู่ก็ทักแบบนี้ฮะก่อนจะเริ่มรายการบอกทำไมมันผอมแบบนี้ ก็เลยเลือดไม่ดีเลือดไม่ดีครับได้ยาหลวงปู่ไปแต่ไม่กล้ากินเยอะ หลวงปู่บอกให้กิน5 เม็ด ผมก็กลัวมัน แน่นหน้าอกเพราะมันแน่นจริงมันกลืนไม่ลง ยาดีมากเลยนะฮะแน่นอยู่เนี่ยมันไม่ไหลลงไป
แล้วกินไม่กี่เม็ด
ก็กินแต่เดี๋ยวจะเพิ่มแล้วครับเดี๋ยวจะเพิ่มโดสเข้าไป
คุณกินไม่กี่เม็ด
กินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครั้งละกี่เม็ด
ผมว่าครั้งละ2
โอ้ เด็ก
นี่ครั้งละ2ยังได้ขนาดนี้นะฮะ เห็นไหม
ๆยาบำรุงเลือดเนี่ยเขาผู้ใหญ่เขากินครั้งละ5 เม็ด
ครับ
ถ้าเด็กๆอายุสักประมาณ ไม่เกิน7 ขวบเนี่ยเขากินกัน2 เม็ด3 เม็ด
ผมยังเด็กเนาะผมก็
ก็ดีนะแต่สีหน้าก็ดีขึ้นดูแล้วมีสดใสมีราศีมากขึ้นไปคราวที่แล้วฉันนึกว่าตายแล้ว
แต่ยังไม่หาย
ก็ต้องกินอยู่ตลอดอย่าให้หยุดจนกว่าเลือดฝาดมันจะดีคือทำให้เลือดมันแข็งแรงแล้วเลือดมันจะทำหน้าที่เป็นภูมิคุ้มกัน ช่วยเหลือร่างกายสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกาย มันจะช่วยกำจัด เลือดเนี่ยสำคัญเลือดมันเหมือนกับ อะไรเหมือนกับทหารยามเหมือนกับ คนมือเปล่าที่คอยจะนอกจากหล่อเลี้ยงชีวิตแล้วยังช่วยกำจัดสิ่งแปลกปลอมอีกทั้ง มันยังช่วยทำให้เกิดชีวิตชีวาผิวหนังเปล่งปลั่งสดชื่นแจ่มใส นี่ผิดหูผิดตาเลยนะฉันดูคุณแล้ว ยังดีใจด้วยว่าเอาแล้วว่ารอดแล้วกูจะไม่ต้องเปลี่ยนพิธีกรใหม่ <laughs> นึกในใจ นึกว่าเอ๊ะจะไปซะอีกคนละมั้งดูจะเปลี่ยนพิธีกรใหม่อีกรอบ ก็ดี กินเช้าเย็นหรือเปล่า
ครับ
เช้าเย็นวันหนึ่งสองรอบเช้าห้าเย็นห้าดื่มน้ำเยอะๆฉันให้ยาอะไรคุณไปบ้างยาบำรุงเลือดกับยา
บำรุงเลือด แล้วก็ บำ
บำรุงปอดนะ
ปอด
ก็ดีละ กินเข้าไปมีคนเมื่อวันนี้เขาก็ยังมาวันนี้เขาแต่งตัวสวยเดินแผลมาเลย มาจากโคราชมาตอนมาหาฉันใหม่ๆเนี่ยนั่งรถเข็นนะหายใจไม่เข้าไม่ออกคือเข้ามันไม่เข้าออกมันไม่ออก
หายใจเข้าก็บอกให้พุทหายใจออกก็บอกให้โธ
จะไปแล้ว
ถ้าหายใจไม่เข้าหายใจไม่ออกพุทโธตายเสียแล้ว
มัน ประมาณนั้น
ใช่ไหม
วันนี้เขาก็พาญาติเข้ามาให้รักษาก่อนหน้านั้นผัวลูกเขา ประคองมานั่งรถเข็นมา เมื่อ 2-3 เดือนที่แล้ว เห็นคนป่วย หายดีก็สบายใจ มันเป็นความสุขของหมอ เป็นความสุขของหมอแต่ก็ดีแล้วล่ะอยากให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงโดยเฉพาะอากาศร้อนๆอย่างเงี้ย ร้อนด้วยแรงด้วยไอ้ร้อนภายนอกยังพอทำเนาไอ้ร้อนภายในเนี่ยลำบากแย่ โชคดีที่ช่วงนี้เทศกาลผลไม้เนี่ยเมืองไทยเรามีผลไม้ที่เป็นยาคลายร้อนได้เยอะแยะมากมายนี่คุณลองทาน ลองดูหน่อย
ลองกันนะ
เมาไหม
ไม่เมา นี่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่
เป็นเอนไซม์บำรุงตับ
ข้างในมีส่วนประกอบ
ฮะ
มีอะไรบ้างลิ้นจี่
มันมีลิ้นจี่มันก็มีสารที่บำรุงตับ
มังคุด
มังคุดมันก็เป็นยาเย็น
โยเกิร์ต
ปอดต้องร้อน ตับต้องเย็น เอนไซม์มันกินได้หน้านี้หน้าเดียวนะพอหมดหน้านี้มันก็จะกินไม่ได้ด้วยเหตุผลว่ามันแพงไง
ห้ามดื่มเกินวันละ2 ขวดหรือเปล่า ทานได้ตลอด
ทานได้ตลอด เพราะว่าถ้ามันไม่มีหน้าของมันก็ไม่รู้จะไปหามังคุดกับลิ้นจี่มาที่ไหน ลิ้นจี่เดี๋ยวนี้หมอสมัยใหม่นี้เขาไปสำรวจแล้วเขาผลปรากฏว่าเขาไปวิจัยมาแล้วว่ามันมียามีสารที่ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยบำรุงตับและสร้างเอนไซม์ในตับที่จริงหลวงปู่ทำลิ้นจี่เป็นยามาตั้งแต่ ยาบำรุงเลือดเนี่ย ยาบำรุงตับเนี่ยใช้ลิ้นจี่แห้งผสมทำมาตั้งหลายปีแล้ว หมอปัจจุบันเขาเพิ่งจะคิดค้นได้ว่ามีลิ้นจี่บำรุงตับได้แต่ก็เป็นเรื่องดีมันก็จะช่วยให้ผลไม้ให้ลิ้นจี่ไทยได้ขายได้ดีขึ้น พอเห็นราคาตกต่ำไม่รู้ปีนี้มันปี อุบาทปีอุจจาดปีกาลีปีทุเรศอะไรไฟลุกในแผ่นดินผลไม้ผลหมากรากไม้ถูกไปหมดคือพืชสวนน่ะขายถูก มันก็โลละบาทกว่าสับปะรดก็โลละบาทกว่า ข้าวจำนำได้ก็ไม่มีข้าวจะให้จำนำ ของทุกอย่างมันเหมือนมันสวนกับความเป็นจริงอะข้าวของชีพมันขึ้นไอ้ของที่ผลิตได้มันถูกลง แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นยังไงของที่ขายในตลาดมันกลับแพง แพงรู้สึกไปเองไหม ฮะ รู้สึกไปเองป่ะ แพงจริงๆนะ เนี่ยก็เลยเปิดร้านฉันก็เลยเปิดร้านรู้สึกไปเอง ให้ชื่อร้านรู้สึกไปเองขายสินค้าราคาครึ่งหนึ่งคราวที่แล้วใครไปซื้อบ้างยกมือ เฮ้ยทำไมน้อยจังเขาขายได้ตั้ง600 กว่าครอบครัว ที่มาลงทะเบียน
คนที่ซื้อไปแล้วเขาไม่มาเขาจะมาอีกทีเสาร์แรกของเดือนหน้า
อ๋อ ที่จริงเดี๋ยวเดือนต่อไปขยับมาเป็นวันอาทิตย์ต้นเดือน
ครับ จะได้ปฏิบัติธรรมด้วย
ก็จะได้ให้คนมาซื้อได้ฟังธรรมด้วยไง
ใช่
ก็ เสาร์ต้นเดือนนี้เสาร์ที่แล้วลงทุนไป4ได้มา2
สี่อะไรฮะสี่แรกนี่คืออะไร
400,000
สองหลังนี่คืออะไร
200,000
50 50
เอาก็เราซื้อน้ำตาลมาโล22มาขาย10 บาท11 บาท
ได้ข่าวว่าเนื้อหมู ตลาดข้างนอกเนี่ยกิโลกรัมหนึ่งประมาณ180 170แต่ที่วัดอ้อน้อยขาย70 บาทเป็นไปได้
ก็ขายไปแล้วอ่ะ ขายไปตั้ง500 กว่าโล
เดี๋ยวผมชวนคุณแม่ไม่ต้องไปตลาดแล้วพระราม 5มานี่
ใช่ แล้ว ไก่ก็ไก่ซื้อข้างนอกไก่ซื้อมา500ตัว500 โล แต่ก็เขาขายเป็นตัว เที่ยวหน้าไปฟักไส้เอาเองแล้วกัน เอ้าพอไม่ฟักไส้แล้วมันจะแพงไง คือถ้าฟักไส้แล้วมันต้องเสียเวลาล้างใช่ไหมไม่ฟักไส้เนี่ยราคามันจะถูกเพราะงั้นเที่ยวหน้ามันก็ซื้อไก่ก็ซื้อไปทั้งไส้ทั้งพุงทั้งเนื้อทั้งหนังทั้งขี้ทั้งเยี่ยวไปพร้อมเสร็จ เอามันถูกไงราคามันก็จะถูกลง แล้วเราก็ได้ประโยชน์ด้วยไส้ก็ ไอเศรษฐกิจอย่างนี้ไป กินทิ้งกินขว้างได้ไง
เดือนละ อาทิตย์ละวันได้ไหม
หมายถึง
เปิดอาทิตย์ละวันเนี่ย
เดือน
เอาเดือนเอาเดือน
อาทิตย์ละวันคุณก็ เดี๋ยวฉันก็ขายทุกอย่างขายหมด
โปรดิวเซอร์ผมบอกว่าฝากแซวท่านหลวงปู่ขอขยับมาเป็นอาทิตย์ละวันเด้อ เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งมันน้อยไป แต่ถ้าสี่ได้มาสองผมว่าอย่าเลย
ไม่ไอ้ที่เขาไปขายไอ้ที่เขาไปซื้อกันไม่รู้ใครมาขายอ่ะ
นั่นน่ะสิ
คนก็ไปซื้อมาเนี่ยแถวนี้แหละ
ครับ
ผลปรากฏว่าไอ้ข้าวสารน่ะ มันมียี่ห้อ ช่วยเหลือผู้ประสบภัย มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ล่ะ ช่วยวิจารณ์หน่อยดิ
ถูกทั้งแผ่นดิน
อ๋อของถูกไหม
วงเล็บหลอกด้วย หรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้มันมาไงไม่รู้อ่ะ
ต้องมีหลักฐาน ต้องว่ากันไป
ฮะ
ก็คงต้องว่ากันไปถ้าไม่สบายใจก็มาวัดอ้อน้อยดีนะ
มันซื้อมาบอกว่าข้าวมันเป็นไงวะ ก็ มันจะเป็นขุยอยู่แล้วอ่ะ แล้วก็เขียนไว้ว่าช่วยเหลือผู้ประสบภัยข้าง
หลวงปู่จะ ยื้อโครงการนี้ออกไป